บาทเอง อ๋อหรือว่ามุมกล้องอ่ะนะต้องเป็น ดังมาถึงทุกวันสำหรับแขกผู้เกียรติที่มาร่วมงาน
ให้ตัวเองนิดนึง
วิทยุจราจรเพื่อสังคม กับผม ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการอบรมสมาชิกศูนย์วิทยุจราจรเพื่อสังคมในวันนี้ ตามที่สถานี ได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะสมาชิกศูนย์วิทยุจราจรเพื่อสังคมขึ้นภายใต้ชื่อดังกล่าวนี้มีวัตถุประสงค์3ประการคือ 1. เพื่อเป็นการให้ความรู้ทักษะของงานอาสาสมัคร 2. เพื่อร่วมเป็นสายตรวจรายงานเหตุการณ์ต่างๆทั้งจราจรอุบัติเหตุความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ผ่านทางสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม FM 99.5 MHz และ 3. เพื่อสร้างความรักสามัคคีในกลุ่มอาสาสมัครสมาชิกศูนย์วิทยุจราจรเพื่อสังคม ซึ่งใช้บริการทางช่อง CB 245 ช่อง 2 ครับ โดยการจัดอบรมครั้งนี้ นะฮะเพื่อพัฒนาความรู้และศักยภาพของสมาชิกศูนย์วิทยุจราจรเพื่อสังคมในด้านการใช้วิทยุสื่อสารที่ถูกต้อง วิธีการแจ้งเหตุและการจดจำรูปพรรณสันฐานของคนร้าย เพื่อเป็นข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การสาธิตการช่วยเหลือรูปแบบต่างๆอีกทั้งยังเป็นการเตรียมพร้อมสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งเป็น
สำหรับวัตถุประสงค์ในการอบรมจิตอาสาสมาชิกวิทยุสมัครเล่น ซึ่ง จัดขึ้นนะครับโดยสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคมให้มองเห็นว่า ในสังคมนั้นยังมีสถานีวิทยุจราจร เพื่อสังคมคลื่น FM 99.5 นั้น เป็นส่วนหนึ่งที่พร้อมที่จะสนับสนุนและก็เสริมสร้างและก็มองเห็นในความดีที่ท่านได้เสียสละ อดทนเวลามาเพื่อสังคมปลอดภัยมาโดยตลอด และวัตถุประสงค์สำคัญที่สุดก็คือ การนำความดีของกลุ่มบุคคลที่ทำเพื่อสังคมนั้นออกมาให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็ส่งเสริมและพัฒนากลุ่มบุคคลเหล่านั้นให้ไปสร้างเครือข่ายที่ดีให้กับสังคม